ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปกันอีกสักเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ก็ถือว่าการขนนะครับหรือว่าการ จำหน่ายจ่ายแจกนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดนี้ก็มีมากแล้วก็แต่ละครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมได้มากนะครับในจำนวนล็อตใหญ่ๆเลยกับเหตุการณ์นี้ครับที่ตำรวจและก็ทหารด่านบ้านพระนะครับจังหวัดชุมพรได้มีการสกัดจับนะครับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากจังหวัดนะครับสมุทรปราการไปยังสงขลาได้ผู้ต้องหาสองรายนะครับพร้อมกับของกลางคือยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดรับสารภาพครับว่ารับจ้างขนนะครับได้ค่าจ้าง หนึ่งแสนบาทครับที่กองกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับโดยนายวิสารนะครับภูลสิริรัตน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมพรครับพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มยายาเสพติดรายสำคัญโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารประจำด่านตรวจบ้านพระร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มสองผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางเป็นยาเสพติดนะครับชนิดยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดและก็รถยนต์จำนวนหนึ่งคันโทรศัพท์มือถือจำนวนสามเครื่องสืบเนื่องจากนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจเนี่ยบ้านพระถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้นะครับได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับในการตั้งด่านและก็ตรวจและก็ได้มีการตรวจค้นนะครับบุคคลและก็ยานพาหนะ เช่นพบว่านะครับมีรถยนต์นะครับยี่ห้ออีซูซุสีขาวลักษณะมีพิรุธเข้ามาแล้วก็เร่งเครื่องนะครับหลบหนีไปเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้จัดชุดนะครับสนธิกำลังกันไม่ว่าจะเป็นทหารแล้วก็ตำรวจในการติดตามนะครับแล้วก็สกัดจับได้นะครับโดยทราบชื่อภายหลังของคนขับเนี่ยชื่อนายเอนามสมมุตินะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี และก็ยังมีนางสาวบีนามสมมุติอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับซึ่งนั่งมาข้างๆทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันนะครับจากการตรวจค้นภายในรถพบกระสอบสีขาวจำนวนห้ากระสอบอยู่ด้านหลังรถนะครับจากการตรวจสอบนะครับพบนะครับว่ามียาบ้าบรรจุในกระสอบนั้นนะทั้งห้ากระสอบเนี่ยจำนวนยาบ้าประมาณสักหนึ่งล้านเม็ดเจ้าหน้าที่นะครับมีการควบคุมตัวพร้อมด้วยการตรวจยึดของกลางและก็แจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลทั้งสองว่าร่วมกันนะครับมีและก็จำหน่ายยาเสพติดประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือยาบ้าโดยมีลักษณะนะครับในการเพื่อการค้าและก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากการสืบสวนนะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากจังหวัดสมุทรปราการและก็จะไปส่งปลายทางที่จังหวัดสงขลา ได้รับค่าจ้างนะครับเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสน บาท แต่รับมาเนี่ยงวดแรกเนี่ย สามหมื่น บาท เมื่อไปถึงปลายทางแล้วจะได้รับส่วนที่เหลืออีก เจ็ดหมื่น บาทนะครับก็ได้รับการสารภาพแล้วก็เพิ่มเติมในครั้งนี้นะครับนี่ผู้ต้องหาพูดเองนะว่าสารภาพว่าเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับทั้งหมดเพราะว่าผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็แล้วแต่ทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจเนี่ยก็มีการรวบรวมและก็การสืบสวนสอบสวนขยายผลในการจับกุมผู้ต้องหาและก็เครือข่ายต่อไปทางด้านผู้บังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าขณะนี้ตามข้อมูลแล้วต้นทุนในการผลิตยาบ้าเนี่ยต่อเม็ดเนี่ยนะครับไม่เกินนะครับสองบาทและก็เมื่อมาจำหน่ายเนี่ยก็จะจำหน่ายเม็ดละสามสิบห้าบาทหรือสามเม็ดร้อยนั่นเองสืบเนื่องจากนะครับยาบ้าเนี่ยกำลังต้องบอกว่าล้นตลาดนั่นเองและทำให้ราคานั้นตกไปอย่างมากส่วนนะครับความจำเป็นในการที่จะต้องปกปิดชื่อและนามสกุลจริงนะครับของผู้ต้องหาไว้ก่อนนั้นเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องมีการขยายผลเพื่อจะจับกลุ่มนะครับกับผู้ร่วมขบวนการและดำเนินการการยึดทรัพย์ต่อไปขณะนี้สามารถที่จะดำเนินการในการยึดทรัพย์ผู้ต้องหาในพื้นที่นะครับนี่ท่านผู้ชมครับแค่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรอย่างเดียวเนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้มีการยึดทรัพย์นะครับกับผู้ต้องหาเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านบาทแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่เหมือนกันแล้วก็เนี่ยนะครับพอโดนจับได้ก็รับสารภาพครับว่าอะไรครับว่าเพิ่งทำมาเป็นครั้งแรกแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่ปักใจเชื่อครับไปฟังบางช่วงบางตอนในการแถลงข่าวหน่อยครับเชิญครับ
สื่อมวลชนท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ทางที่ด่านตรวจ ที่
ด่านปลัด
ปันตระนะครับ ก็มีผลงานการจับกุมยาบ้าจังหวัดชุมพรนะครับจะให้ท่านผู้บังคับการ
ทางท่านผู้ว่าทางตำรวจทหารที่ประจำอยู่ที่ด่านนี้อย่างเข้มแข็งนะครับในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความเข้มความเข้มแข็งให้กับมีมีราคาเหมือนกับผลิตมาแล้วล้นตลาด นะครับล้นตลาดล็อตนี้ก็ถ้านึกถ้าไปถึงสงขลาได้เนี่ย จะมีคนที่ตกเป็นเหยื่ออีกอีกเยอะ นะครับตรงนี้ก็เป็นการตัดกับตัดตัดตอนของกระบวนการนะครับหลังจากนี้ก็จะได้มีการ สืบสวนขยายผลต่อไป รายละเอียดผมยังไม่ได้ไม่ได้แจ้งไปจะเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะการสืบสวนขยายผลก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็จะพยายามทำให้ ให้ได้ผลที่สุดนะครับให้ได้ผลที่สุด การติดตามสอบสืบสวนต่อเนี่ยตรงนี้ทั้งต้นทางนะครับว่ามาจากไหนก็จะได้ประสานทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็ปลายทางเนี่ยก็จะตำรวจภูธรภาคเก้าจะได้ดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปครับ
ต้นทางคือกรุงเทพใช่ไหมครับท่าน
ต้นทางสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการแล้วปลายทางนะครับเนี่ย
ปลายทางสงขลา
สงขลานะครับ
ครับ
เขาบอกว่าได้รับค่าจ้างด้วยใช่ไหมฮะ
ได้รับค่าจ้างหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นสองคนผัวเมียนะครับมาจากสงขลาและก็ นราธิวาสถ้าจำไม่ผิด
จ่ายมัดจำมาก่อนสามหมื่น
จ่ายมัดจำสามหมื่นนะครับแล้วก็พอของถึงปลายทางแล้วไปรับอีกเจ็ดหมื่นทั้งหมดแสนหนึ่งว่าในการจับในแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่อยากจับแล้วได้เฉพาะตัวคนขับ
แล้วก็จะจ่าย
นะครับจับปุ๊บได้เฉพาะคนขับคนนำพาแล้วไม่สามารถทลายขบวนการทั้งหมดทั้งคนนำเข้ามาจาก จากประเทศเพื่อนบ้านและปลายทางจะไปไหนนะครับถ้าไม่ทำไม่สามารถทลายทั้งขบวนการได้การค้าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับมันก็จะมีอย่างนี้อีกให้เราจับอีกนะครับในรอบเดือนแต่ละเดือนเนี่ยทางชุมพรจับเยอะนะครับครั้งบางครั้งก็สองสองสามล้านเม็ดก็มีก็เคยจับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมผมถึงอยากว่า อะไรบางอย่างที่ไม่ที่ปกปิดไว้เพื่อที่ว่าชุดสืบสวนผมเนี่ยจะได้ไปขยายผลได้นะครับไม่มากก็น้อยจะพยายามทำนะครับจะพยายามทำตรงนั้น